ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในระหว่างวันนะคะ ราคาทองคำย่อตัวลงตามเงินยูโรที่อ่อนค่า หลังกระทรวงแรงงานของฝรั่งเศสเปิดเผยว่าจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานของฝรั่งเศส พุ่งแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ สามจุดสามหนึ่งหก ล้านรายในเดือนมกราคม ซึ่งข้อมูลดังกล่าวทำให้หลายฝ่ายมองว่าคำมั่นสัญญาของประธานาธิบดีฟรองซัว ออลลอง ที่ว่าจะลดจำนวนคนว่างงานลงนั้นขาดความน่าเชื่อถือ อย่างไรก็ตามประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย ได้สั่งการให้กองทัพเตรียมพร้อมสำหรับการรบ ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดมากขึ้น ระหว่างรัสเซียและยูเครน ภายหลังจากที่นายวิกเตอร์ยานูโควิช ได้ถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ภายหลังจากการที่เกิดเหตุรุนแรงที่ฆ่าชีวิตประชาชนไปถึง แปดสิบ ราย ทำให้ทองคำได้รับความสนใจในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในคืนนี้นะคะ ราคาทองคำเริ่มปรับตัวลง หากในคืนนี้ราคาปิดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน จะสร้างแท่งเทียนแดง ซึ่งเป็นการบ่งชี้ถึงแนวโน้มขาลง แนะนำให้ทยอยขายออกเพื่อลดสถานะ สำหรับในคืนนี้มองกรอบราคาทองคำที่ทองบาทละ สองหมื่นสองร้อย ถึง สองหมื่นแปดร้อย หรือ หนึ่งพันสามร้อยห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำคืนนี้มีสองรายการนะคะ หนึ่ง เวลา สองทุ่มครึ่ง มีคำสั่งซื้อสินค้าคงทนพื้นฐาน และยอดผู้ขอรับสวัสดิการสหรัฐ และ สอง เวลา สี่ทุ่ม มีสุนทรพจน์คุณเยนเลน และอย่าลืมติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบ นาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Night Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ